เสี่ยฟิวเป็นไงบ้างเมื่อกี้เอาเอาพูดให้ฟังนิดนึงเมื่อสักครู่นี้เห็นเห็นเห็นเข้าไปขอคำวิจารณ์จากกรรมการ
เอางี้ครับ ทุกคนอ่ะทำหน้าที่ของของทุกคนเต็มที่อย่างผมเป็นหัวหน้าค่ายผมทำหน้าที่หัวหน้าค่ายนะ
อ่า อืม ครับ อ่า
นักมวยทำหน้าที่นักมวยเทรนเนอร์ทำหน้าที่เทรนเนอร์นะผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้ว่าหน้าที่แต่ละคนเป็นยังไงนะครับ
ครับผม ครับ
ก็
อ๋อ
ก็ฝากด้วยแล้วกันครับ
อ่า
ให้ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่ทุกคนนะเราโตๆกันแล้วไม่ต้องไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
อ่า ครับผม อืม
ครับไม่ต้องบอกว่าเฮ้ยมองอะไรยังไง ใครมองยังไงก็
อ่า
ก็ให้มันเป็นตามที่มองแล้วกันครับ
ครับผม
ครับ
ครับมวยมวยอ่าคู่ที่ชกกันเมื่อสักครู่นี้ที่มวยเสี่ยฟิวแพ้เนี่ยอ่ามองมองถึงกรรมการเนี่ยเขาทำหน้าที่อ่าได้ได้ดีขนาดไหนครับ
ผมคงไม่น่าจะวิจารณ์อะไรครับ แต่ว่าแค่บอกว่าทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองนะทำหน้าที่ให้ดีนะทำให้เต็มที่วงการมวยจะได้อยู่กันได้แบบมีความสุขครับ happy ทุกคนนะคนทำมวยก็จะได้สบายใจแค่นี้เองครับ
อืม ครับผมไอ้ส่วนที่แพ้เนี่ยคาคาใจตรงตรงที่กรรมการให้แพ้ยังไงบ้างครับ
คือมวยเนี่ยนะ
เออ
แพ้ชนะเนี่ย ผมไม่เคยบ่นไม่เคยอะไรอยู่แล้วนะแต่ว่าการตัดสินเนี่ย
ใช่ใช่ หมดยกไทย
มันก็ดูดูแปลกๆนะผมว่ามัน
อ๋อ
มันมันคนทำมวยมันเซ็งอ่ะเจออย่างนี้เข้าไปนะครับ
อ๋อ คือเท่าที่มองอะนะเท่าที่มองดูใช่ไหมคือหมดยกท้ายนี่เสี่ยฟิวมั่นใจว่าน้องเนี่ยชนะแน่นอน
อืม ผมทำทุกยก ได้เปรียบทุกยก ผมล้มล้มลุกขึ้นมาผมก็เตะ
อืมอืมอืมอ่า
อ่า ก็ผมก็มั่นใจของผม
อ๋อครับผม
ครับผม
อ่ามีโอกาสได้แก้มือกันใหม่ไหมมวยคู่นี้เพราะว่าค่อนข้างที่จะ
ผมแล้วแต่คนจัดอยู่แล้วครับไม่ไม่ผมไม่ได้มีหน้าที่ว่าจะผมขอแก้มือใครหรืออะไรใครมันมันมันไม่ใช่ประเด็นครับ
แล้วแต่
ครับผม
อ่าเอาล่ะครับเสี่ยฟิวครับเสี่ยฟิวครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ